รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการอยู่เย็นเป็นสุขผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยรายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันมาโดยตลอดและมีประโยชน์ต่อสังคมเราเป็นอย่างมากค่ะ และเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้มีการจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาของมหาวิทยาลัยซึ่งในปีนี้นะคะนับเป็นวาระครบรอบ 120 ปีของการสถาปนาและในวันนี้นะคะแพรวก็มีภาพบรรยากาศภายในงานนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้แต่ในช่วงนี้นะคะเราก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระราชบัณฑิตท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นนะคะติดตามชมได้ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ค่ะ
ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุข ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ได้มาพบกับท่านอีกวาระหนึ่ง และวาระนี้ถือว่าเป็นวาระที่สำคัญ เพราะว่าปีนี้ เป็นปีที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ ดำเนินกิจการมาครบปีที่ 120 คือมหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นถือกำเนิดเกิดขึ้นมา เพื่อเป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรม สำหรับพระภิกษุสามเณร ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 ซึ่งตรงกับรศ.
2 โดยพระดำริของเสด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส และพระเถรานุเถระในสมัยนั้น โดยพระบรมราชานุญาตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรส ในขณะ ดำรงพระอิสริยยศ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส พร้อมด้วยพระเถรานุเถระในคณะสงฆ์คณะธรรมยุต ได้จัดให้มีการศึกษา ที่เรียกว่ามหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณร ในสมัยนั้น โดยถือเอา มงคลวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ครบ 25 ปี คือในวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 จัดการศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณรที่เรียกว่ามหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้น ที่หน้าวัดบวรนิเวศวิหาร ในการเปิด มหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้นมานั้นก็มี พระประสงค์อยู่ 3 ประการด้วยกัน ก็คือ 1 เพื่อเป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรม สำหรับพระภิกษุสามเณร ในคณะธรรมยุติกนิกาย 2 ก็คือเพื่อเป็นสถานศึกษาวิชาซึ่งเป็นชาติภูมิและ ของต่างประเทศ สำหรับกุลบุตร และก็ 3 เพื่อเป็นสถานที่สั่งสอนพระพุทธศาสนา มหามกุฏราชวิทยาลัยก็ได้ดำเนินกิจการเรื่อยมาโดยลำดับ แล้วก็ เป็นไปตามพระประสงค์ที่ทรงมีพระดำริ ให้จัดการศึกษา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2488 โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ซึ่ง ทรงอยู่ในฐานะ นายกกรรมการ มหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ได้ ประกาศตั้งสถาบันการศึกษาชั้นสูง ในรูปของมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา โดย อาศัยนามว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้น เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2488 สถาบันการศึกษาแห่งนี้ก็ได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2489 ใน การดำเนินการของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยตั้งแต่ 16 กันยายน 2489 เรื่อยมาจนถึง ปีพุทธศักราช 2530 นั้น เป็นการจัดการศึกษาในระดับปริญญาตรี นั้นในปีพุทธศักราช 2530 สภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยก็ได้ขยายการศึกษา ขึ้นไปสู่ระดับปริญญาโทได้มีการจัดการศึกษา ในระดับบัณฑิตศึกษาต่อมา การศึกษาของสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ขยาย โอกาสไปสู่ในส่วนภูมิภาคโดยลำดับสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ดำเนินกิจการเรื่อยมา จนมาถึงปี พุทธศักราช 2540 ก็ได้ พระราชบัญญัติได้มีพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้น ยกฐานะสภาการศึกษา มหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นให้เป็น มหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มาในปีพุทธศักราช 2545 อธิการบดีในสมัยนั้นคือ เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้ มีโครงการย้ายมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จากวัดบวรนิเวศวิหารเพื่อมาตั้งหน้าที่ทำการแห่งใหม่ที่ บ้านวัดสุวรรณ ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ก็ได้เสนอโครงการ ให้ รัฐบาล พิจารณา รัฐบาลก็ได้พิจารณาอนุมัติโครงการย้ายมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จากที่ตั้งเดิมที่วัดบวรนิเวศวิหาร มาตั้งที่ตำบลศาลายาจังหวัด อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ในวงเงินงบประมาณ 2,200 ล้านบาท นะเป็นโครงการ ต่อเนื่อง 5 ปีนะ แต่ว่ารัฐบาลนั้นอนุมัติโครงการมาประมาณ 1,700 ล้านบาทเศษ นะส่วนที่เหลือนั้น มหาวิทยาลัยเองต้อง ขอรับการสนับสนุนขอบริจาคจาก องค์กรการกุศลบ้างจากท่านผู้มีจิตศรัทธาบ้างเพิ่มเติมนะเพื่อสร้างมหาวิทยาลัยให้เป็นไปตาม แผนแม่บทของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2548 มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้ทูลเชิญ เสด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงวางศิลาฤกษ์ อาคารของมหาวิทยาลัย ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นโครงการย้ายมหาวิทยาลัย อย่างเป็นทางการในปีนั้น แล้วก็มหาวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการก่อสร้างเรื่อยมา จนถึงปัจจุบันนี้ การก่อสร้างก็ บรรลุ แผน แม่บทนั้นประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในการดำเนินกิจการของมหาวิทยาลัยนั้น ในปัจจุบันนี้ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พุทธศักราช 2540 มหาวิทยาลัยนั้นก็จะมีพันธกิจ 4 ด้านด้วยกัน ก็คือด้าน การผลิตบัณฑิต ด้านการวิจัย ด้านการให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม และด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการ ตามพันธกิจที่ได้รับมอบหมายตามพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัย มาเป็นอย่างดี โดยมี คณะ ต่างๆเป็นผู้ให้การ บริการให้การสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัย 4 คณะ ก็คือคณะศาสนาและปรัชญา คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ นอกจากนั้นก็ยังมีบัณฑิตวิทยาลัย ทำหน้าที่ในการ จัดการศึกษา ในระดับบัณฑิตศึกษา คือจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปริญญาโทและปริญญาเอกอีกหลายสาขาวิชาด้วยกัน นั้นในโอกาสที่มหาวิทยาลัยนั้นได้ดำเนินกิจการมาปีนี้ครบปีที่ 120 ก็ขอ เชิญชวนท่านทั้งหลาย ที่มีความสนใจ ใน วิชาการทางด้านพระพุทธศาสนา มาศึกษาหาความรู้ จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในโอกาสต่อไป ก็ขออำนวยพร
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือธรรมะดีๆในวันนี้ที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แพรขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่านามัชเชทะยะสังปัตโต เมื่อได้ยศแล้วไม่พึงมัวเมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้ว พบกับแพรและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นั้นในโอกาสที่มหาวิทยาลัยนั้นได้ดำเนินกิจการมาปีนี้ครบปีที่ 120 ก็ขอ เชิญชวนท่านทั้งหลาย ที่มีความสนใจ ใน วิชาการทางด้านพระพุทธศาสนา มาศึกษาหาความรู้ จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในโอกาสต่อไป ก็ขออำนวยพร
โสเสโท